ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ คราวนี้เป็นงูเหลือมค่ะ ชาวบ้านเขาผวากันมากเลยนะคะ เพราะว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้ขนาดใหญ่มากค่ะ แล้วก็แอบเข้าไปขโมยกินหนูนา ซึ่งชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ในท่อปูนซีเมนต์นะคะ กินจนเกลี้ยงบ่อเลยนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้มาช่วยจับค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่านายสุเทพชูมีอายุ 45 ปีอยู่บ้านเลขที่ 53 หมู่ที่ 5 บ้านซึม ตำบลสำริด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เขาได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาพิมาย และเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก 31 พิมายนะคะ มาจับหัวขโมย ซึ่งหัวขโมยนี้ไม่ใช่คนหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นเจ้างูเหลือมตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ ความยาวประมาณ 1 เมตร 20 เซนติเมตรนะคะ มันนอนขดอยู่ในท่อปูนซีเมนต์ค่ะ ซึ่งนายสุเทพได้เลี้ยงหนูนาไว้ ซึ่งเจ้างูเหลือมตัวนี้ได้แอบกินหนูนาที่เขาเลี้ยงไว้จำหน่ายเนี่ยกว่า 10 ตัวนะคะ พบว่ามันขโมยกินจนเกลี้ยงท่อเลยนะคะ เจ้างูเนี่ยมันก็อิ่มนะคะ จนไม่สามารถที่จะเลื้อยหนีไปไหนได้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยใช้อุปกรณ์จับงูเหลือมรัดบริเวณลำคอนะคะ โดยพบว่าท้องของเจ้างูเหลือมเนี่ยใหญ่มาก เพราะว่าน่าจะกินหนูนาไปหลายตัวค่ะ จากนั้นเขาจึงได้นำงูเหลือมเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ค่ะ โดยนายสุเทพซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มหนูนาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยเลี้ยงหนูนาเอาไว้หลายร้อยตัว เลี้ยงเอาไว้ในท่อปูนซีเมนต์เนี่ยแหละค่ะ พักหลังๆมาก็มาสังเกตดูหนูนาที่เลี้ยงไว้ เอ๊ะทำไมถึงหายไปทีละตัว2ตัว ทีแรกเขาเองก็คิดว่าน่าจะมีคนมาขโมยหนูนาที่เลี้ยงเอาไว้ไปกิน จนกระทั่งมาจับได้เจอหัวขโมยตัวเป็นๆเนี่ยแหละค่ะ จับได้คาหนังคาเขาขณะที่กำลังกินหนูอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้างูเหลือมตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คาดว่าในช่วงนี้หน้าฝนด้วยละค่ะ แล้วก็ในพื้นที่อำเภอพิมายเองก็น้ำท่วมด้วย งูจึงหาอาหารกินไม่ได้ ก็เลยเลื้อยเข้ามากินหนูนาที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ค่ะ